ตัวปลอมเข้ามาทำไมเอ้ยอีตัวปลอมกล้ามากกล้าจะใช้หิมะกับฉันเหรอฮะไอ้อีเวนอีเวนไอ้ไอ้อืมกล้ามากต้องโดนนี่ของจริงค่ะพลังหิมะโปรยปลาย เป็นไงล่ะของจริงมันเป็นอย่างนี้ค่ะตุยไปเลย
My eyes are up here.
เจิม skin ใหม่ค่ะกระเทย skin เด้าฉัน เด้าฉันแจกฟรีต้องเจิมกันนิดนึงนะคะฉันเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้กันมาแล้วนะคะถ้าเข้าไป login นะคะสิบวันโอเคค่ะมาเดี๋ยวเราไปดู skin นี้กันดีกว่านะใน skin จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะของฟรีนะคะ อีหอยตัวซ้ำอืมริอาจจะใส่ชุดว่ายน้ำเหรอนี่ค่ะมาค่ะเดี๋ยวก่อนเจอกันแน่ เจอกันแน่ฉันจะใส่ชุดใหม่ค่ะฉันเป็นพยาบาลสาว โอ้ยนี่อย่านะนี่เนี่ยอุ้ยตาย นี่เนี่ยแช่แข็งอุ้ยตายแช่ไม่โดนวิ่งกล้วยมากกล้วยมาก โอ้ยปลากระทะอีปลากระทะ ระวังระวังระวังมันนี่ แช่แข็งแช่แล้วตีมันสิอุ้ยมันล้างซีซีเหรอหรือยังไงทำไมมันหลุดออกจากน้ำแข็งฉันเร็วมาก ร้ายกาจมากทั้งตัวปลอมเออสวยท่าเลิศได้เฟิร์สบัตนะคะพวกเรา อะไรใครตุยวะเอาเอามาหลดเอาตุยตุยคู่เลย มาสิฉันจะแช่ อีปลอมเดินก็มีตัวปลอมเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ
Bow before my
นี่เลยค่ะแช่อุ้ย flicker กระโดดหนีเก่งนะคะอืม นี่แน่ อีป้ามาหมุนตัวอะไรแถวนี้ ตรงนั้นอะไรอะคะแช่ให้ก่อนว้ายวิ่งหนีมาแช่ให้แล้วอีเวนอีนี่หยุดหยุดหยุดเลยหยุดวิ่งเสร็จแล้วแน่ อ๋อนี่แน่อุ้ย เธอเธอมานาจะหมดเธอมานาฉันจะหมดแล้วไม่ไหวแซวไม่ไหวแซว นี่แน่ เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเคลียร์ creep ก่อนนะคะอุ้ยมานาจะหมดแล้วว่าทำไงดี เธอจะเพิ่งออกไปเธอ เดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆตามมาหลดไป เดินตามแทง
Yes, I do come here often.
ไป โอ้ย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 บังไฟบังไฟ อุ้ยอุ้ยมีคนมามีคนมา เดี๋ยวนะคะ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  โอ้ย นี่โอ้ยเวนนี่แน่ลิอาจหล่อนอยู่ในนั้นแหละฉันรู้ไงอีตัวปลอม มาแช่อะไรแถวนี้ อืมแช่ทำไมคะแข่งไหมก็ไอ้ยคุยมาก ไอ้ไอ้เกมค้างไอ้ก็เลยขึ้นกันว้าย
ข่าวล่ามาแรง เกิดเหตุขัดข้องทางชุมสายอินเทอร์เน็ต ทำให้การกู้โลกหยุดชะงัก เรามาชมภาพช้ากัน ค่ะโดนยกตัวลอยค้างไปแล้ว ภาพนิ่งไม่ขยับค้างแล้ว ภาพกลับมาแล้วโดนลำแสงจากด้านหลังและได้ตุยไปแบบงงๆ น่าสงสารเขานะคะ
อุ้ยมันนี่เกิดใหม่ค่ะกระเทยรีอาดเกมเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้นี้ไม่ยอมไม่ยอม นี่นะคะ นี่ไงมันใครอยู่นี้ปะวะโอ้โอ้โอ้พลังลำแสงมันมาอุ้ยโอ้ยไม่อีนี่อีนี่รีอาดมากนะมาปล่อยพลังหิมะปล่อยไปหายไปก่อนรำคาญอีตัวปลอมอีตัวปลอมรู้ซะบ้างว่าใครตัวจริง ตีป้อมตีป้อมตีป้อมอย่านะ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 โอ้โอ้โอ้ยหอยใครหยุดป้อมใครหยุดป้อม ตีป้อมตีป้อมตีป้อมอ่ะแจ๊ อ่ะแจ๊เออรถนี่แน่ รีอาดนะคะไอ้ป้าเหี่ยว โอ้โอ้โอ้มันยิงบั้งไฟมามึงมึงมึงยิงบั้งไฟมา ยศแข็งไหมค่ะเลว แข็งไปก่อนค่ะเลววิ่ กล้วยมากกล้วยมากกล้วยมาก ระวังระวังระวัง อีกบออกมาทำไมอีกบอีกบ อีกบ รีอาดอีนี่ พลังหิมะ โปรยปลาย เป็นไงล่ะหิมะโปรยปลายฉันเนี่ยมันเก๋ปะล่ะ นี่ไงอุ้ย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 อีบ้าอีบ้าว้ายมึงมึงมึงหน้ากูหมดแล้วมาหน้ากูหมดอย่า เคลียร์คลิปกันเร็วนี่นะอีป้าอุ้ยมาหน้าหมดทำอะไรไม่ได้แล้วทำไงดีทำไงดี ทำไงดี ตีตีปกติตีปกติไอ้มาหลอดกระโดดไปทำไมเคลียร์คลิปก่อน เอออันทางด้านของนางอ่ะรถรถแป๊บหนึ่งรอแป๊บนึงเขาวิ่งอยู่วิ่งอยู่ นี่นะ อ๋อ เฮ้ยวิ่งมาอีหอยแช่แข็งให้ก่อนค่ะวิ่งมา นี่นะเออรถมารถรถ อีนี่ร้ายมากหิมะโปรยปลายเหรอคะดอน เรียนซื้อหิมะโปรยปลายฉันแล้วเหรอหน่อยแน่ตัวปลอม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะยืนรีมานาแป๊บยืนรีมานาแป๊บ เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ นี่อยู่ในนั้นแหละนี่นะอุ้ยไว้ไม่มีอันติก่อนไม่ได้มานาไม่มีอ๋อ มานาไม่มีอารมณ์เสียว่ะอุ้ย มันโดนแน่อีตัวปลอมเอออีตัวปลอมมันยังคิดอยู่ค่ะลด โอ้ตาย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 เธอจะอยากเติมมานาจังเลยฉันต้องทำยังไงดีโอ๊ยแช่กันไม่โดนต้องไปตายใช่ไหมเนี่ยเธอคะขอตายค่ะขอตายเดี๋ยวฉันไปฆ่าตัวตายอย่าตามฉันมานะอย่าตามฉันมานะแป๊บหนึ่งมาฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายใครปิดป้อมมากูอยากตาย ตายสมใจนึกค่ะ ไปเร็วมาหลอดวิ่งเร็ว อุ้ยอีตัวปลอมเข้ามาทำไมเอ้ยอีตัวปลอมกล้ามากกล้าจะใช้หิมะกับฉันเหรอฮะไอ้อีเวนอีเวนไอ้ไอ้อืมกล้ามากต้องโดนนี่ของจริงค่ะพลังหิมะ โปรยปลาย เป็นไงล่ะของจริงมันเป็นอย่างนี้ค่ะตุยไปเลย <laughs> ไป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 จบไปจบเร็วไปจบเลยไปจบเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปล่อยแสงนะคะปล่อยแสงแล้วคะ แน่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 ปลาแซ่เก่งปลาแซ่เก่ง เออดีมากมันแข็งแล้วตีมันตีมัน วิ่ ไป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 เร็ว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 มันมันเดี๋ยวอีตัวปลอมมันจะเกิดแล้วอีตัวปลอมมันจะเกิดแล้ว เออมาหลอดทำดีมากค่ะจบตีป้อมตีป้อมอุ้ยอีตัวปลอมสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ ไอ้ ไม่จริง
Enemy double kill.
อีตัวปลอมมันฆ่าฉันเดี๋ยวตายกันหมดทีมเลย
Enemy triple kill.
ตายกันหมดทีมเลย อย่างวะ อุ้ยอีตัวปลอมมัน quad kill แรงมาก อุ้ยมันตีป้อมใหญ่แล้วอุ้ยอีนี่มันโปรยปลายเหรอโปรยปลายเหรอยี่หายไปก่อนอีบ้าว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวอีโจ๊กเอาอีโจ๊กดิพลังหิมะ โปรยปลาย แพ้ลีปอบดันตายกันยกทีมชิบหายอีตัวปลอมชนะฉันเลย โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกดไลค์กันด้วยนะคะกระเทย